ดูกัน โอ้โห ทุกคน scatter ไม่เข้าแต่ว่าได้เงินมาอีกแล้วค่ะ ในส่วนนี้ได้มา สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับเราอีกแล้วนะคะกับเกม Shaolin Soccer วันนี้เราจะพาทุกท่านมาไต่ bet ค่ะทุกคนในราคา bet ที่สูงสูงนะคะ จากแต่ก่อนไต่ bet แค่ตาละ 10 บาท 20 บาทเองค่ะทุกคน เอาเราวันนี้ตาละ 200 บาทจะปังแค่ไหนมาดูกันเลย ปังไม่ปังไม่รู้ scatter ไม่เข้าแต่เงินรางวัลที่ได้ก็คือ 6,400 บาทกับเงินรางวัลก้อนโตค่ะทุกคน เป็น 12,200อ่ะปรับขึ้นไปอีกเป็น 300 นะคะ ราคา bet 300 จะเป็นยังไง จะปังเหมือนรอบแรกไหม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยจ้า อันนี้คือเราหมุนเทอร์โบเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานั่นเองค่ะทุกคนค่ะ มาลุ้นกันมาลุ้นกัน อย่าเพิ่งลุกหนึ่งไปไหนนะ วันนี้ค่ะขอนำเสนอเลย Shaolin Soccer เป็นเกมยอดฮิตประจำวันนี้ค่ะ เขาบอกว่าแตกนะ ดังนั้นเราจะเชื่อมั่นค่ะว่าเขาแตกจริง เอาละค่ะทุกคนมาดูกัน โอ้โหทุกคน scatter ไม่เข้าแต่ว่าได้เงินมาอีกแล้วค่ะ ในส่วนนี้ได้มาถึงระดับซุปเปอร์ 60,000 บาท 60,000 บาทจริงๆ ตาไม่ได้ฝาด โอ้โห จากเงิน 5,000 ตอนนี้นะคะ ยอดสะสมเรา 65,040 บาทกำไรมาถึง 60,000 เลยทีเดียว เอาล่ะทุกคนค่ะ bet เยอะก็แตก bet น้อยก็แตกนี่เลยค่ะนำเสนอเกมนี้เลยบอกว่าปังแน่นอนกับ Shaolin Soccer จากค่าย PG ค่ะ เอาล่ะรอบหน้าเราจะแนะนำเกมไหนให้ฝากทุกท่านกดติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้แอดขอตัวไปแล้วค่ะ